เรื่องของมารมาทดสอบ ทำความดีมักมีอุปสรรค ธรรมะสูงขึ้นหนึ่งศอก มารจะสูงขึ้นหนึ่งวา ผู้บำเพ็ญจึงให้เห็นเป็นธรรมดา อย่าหวั่นไหว ไม่ท้อถอย ถูกทดสอบว่าบำเพ็ญจริง ถูกทดสอบเพื่อสะเดาะเคราะห์ลบล้างหนี้เวรกรรม ถูกทดสอบเพื่อลบล้างความแข็งกระด้าง ยะโสโอหัง ถูกทดสอบเพื่อกำหนดรู้ดีกรี ระดับมรรคผล แบบอย่างการทดสอบ สอบประชิดตัว คือเจ็บป่วยถูกทำร้าย สอบอารมณ์ คือถูกทรยศหักหลัง สอบรอบนอก คือถูกใส่ร้าย ขู่ขวัญ เป็นความ สอบวิปริต คือจากพรากล้มละลาย สอบราบรื่น คือสมหวังทุกอย่าง สอบฝืดขัด คือมีอุปสรรคบั่นทอนทุกอย่าง สอบพลิกผัน คือชะตากรรมผันผวน เช่น รวยแล้วจน สอบทางธรรมะ เรื่องแปลกๆวุ่นวาย ให้รู้เท่าทัน มุ่งมั่นบำเพ็ญ มารทดสอบจะเลิกราไปเอง เราชาวพุทธถูกสอนให้เกลียดมาร มีอคติกับมารมานาน แต่เราไม่มีความรู้แจ้งจริงว่า มารคือใคร แท้แล้วมารคือเทวดาชั้นหก ไม่ต่างจากเทพหรอก เขาเป็นชาวสวรรค์เหมือนกัน มีอาญาสิทธิ์ อาญาธรรม ในการทำหน้าที่ของตนเองเหมือนกัน เป็นธรรมะ ธรรมชาติที่ขาดจากโลกนี้ไปไม่ได้ หากขาดแล้วก็จะเสียสมดุล คนอาจจะทำให้เราเสียใจได้ แต่ไม่สามารถทำลายจิตวิญญาณเราได้ ถ้าคุณมั่นใจในเทวดาประจำตัว ปัญหายิ่งซับซ้อน ปัญหาซับซ้อน วิญญาณซับซ้อน เทวดาประจำตัวก็ซ้อนซับ เพราะเราใช้ชีวิตเป็นเชิงซ้อนมากเกินไป และตรงกันข้าม พวกเรากลับรังเกียจคนใช้ชีวิตเชิงเอกอิสระ คือง่ายๆและไม่ซับซ้อน จะเห็นได้จากการที่สังคมไม่ชอบคนตรงไปตรงมา ไม่ชอบคนที่ทำอะไรตรงๆ พูดตรง แต่เห็นจะไม่มีทางเลือก เพราะในเมื่อปัญหาเกิดขึ้นเพราะความซับซ้อน การแก้ด้วยความซับซ้อนก็จะยิ่งทำให้ยุ่งนุงนังกันไปหมด ทางเดียวที่จะเป็นทางรอดได้ก็คือจงถอยออกมาเสียจากความซับซ้อน มาอยู่กับชีวิตเชิงเดี่ยวที่เป็นเอกอิสระ เป็นมนุษย์มือหนึ่ง อย่าเป็นมนุษย์มือสอง ทิ้งความเจ้าเล่ห์เพทุบายลงเสีย แล้วต้องแยกให้ออกระหว่างความเจ้าเล่ห์กับความสามารถในกลยุทธ์กลเม็ดหรือยุทธวิธีในการทำงาน ซึ่งเป็นคนละเรื่องกัน เพราะผมตาบอด ผมจึงไม่สามารถเฝ้าดูและสังเกตใบหน้าของคนอื่นๆได้ ดังนั้นผมจึงต้องวินิจฉัยลักษณะอุปนิสัยของแต่ละคน โดยสังเกตเอาจากเสียงพูดของพวกเขาเหล่านั้น ซึ่งตามปกติเมื่อผมได้ยินใครคนหนึ่งกำลังแสดงความยินดีในความสำเร็จ หรือในความสุขของบุคคลอีกคนหนึ่ง ผมก็จะได้ยินน้ำเสียงแห่งความริษยาปรากฏอยู่อย่างลึกๆด้วย และเมื่อมีการแสดงความเสียใจและเห็นใจในความโชคร้ายของบุคคล ผมก็ได้ยินความพอใจและความเบิกบานใจ ราวกับว่าคนที่เสียใจนั้นมีความดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ยังมีบางสิ่งหลงเหลืออยู่ให้เขาได้กอบโกยเอาไว้บ้างในโลกส่วนตัวของเขานั้น อย่างไรก็ตามจากประสบการณ์ทั้งหมดเท่าที่ผ่านมา เสียงของอาจารย์ปรากฏมีแต่ความจริงใจอยู่เสมอ เมื่อใดก็ตามที่ท่านผู้แสดงความสุขและความยินดีออกมา ผมก็ไม่ได้ยินอะไรเลยนอกจากความสุขและความยินดี และเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านผู้แสดงความเสียใจแล้วเศร้าใจออกมา ก็มีแต่ความเสียใจและความเศร้าใจเท่านั้นที่ผมได้ยิน ไม่มีสิ่งอื่นใดเลย เมื่อเราได้พบเทวดาประจำตัวเป็นประวัติศาสตร์ชีวิตเดียวที่จะจับผิดเราว่าที่ผ่านมาเรามั่วหรือชัวร์กับสิ่งที่ผู้รู้สื่อบอกผู้ถูกรู้อย่างเรา อย่าไปวิ่งเต้นตามความงมงายภายนอกมาก ของดีอยู่ในตัวเรา ขอขอบคุณเพจครูปุ๊ย เดอะแองเจิ้ล The Angel Spiritual มาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟัง ขอให้ทุกท่านได้ประโยชน์ในทุกๆคลิปเสียงค่ะ สวัสดีค่ะ